สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกคนเด้อสบายดียามแลงๆเนาะพี่น้องเนาะแลงนั่นแหละแลงหรือค่ำเนาะ พาเจ้ดำมาเยี่ยมหลานพี่น้องหลังจากมาจากเที่ยวกันเนาะ
สบายดีพี่น้อง
อะ
มาเที่ยวนะแต่เช้าจนค่ำ
ไปจักโมงเคยเจ้ดำ
จะไปตั้งแต่จักโมง
11 โมง 11 โมงมันยังบ่าย
หาไปในเที่ยงน่ะก็บ่เห็น
9 โมงบ่เฮ้ย
ประมาณนี้
มะม่วงยังนี่แพท
จากเด้ ตัวนี้มองเลิกหรอ
พานางมาแวะร้านพอดีเนาะทางเมือพอดีค่ะ
ออกมาออกมาลูกออกมา
ออกหล่องบ่จักแพท
บ่พี่เลิกหลองตัวนี้
ใส่ คือมันหน่วยใหญ่แท้ซะนะ
จากเด้
ว้าย
พี่น้องเอ้ย
ว้าย
สายโสดพี่น้องก็ไปไสก็บ่ต้องห่วง ป้านี่นี่อีแม่
ว้าย
ป้านี่เนี่ยอีแม่ด่าแล้วแหละสู้เอ้ยสู้ไปกินบักบ้านแล้วบอก <laughs> ไปหลวงไปเลย
มื่นก่อนนะจังสิเมื่อ
เห็นบอกกูว่าแล้วบักหมวกหลอง
ว้าย
มื้อน่าจังสิเมื่อก็บ่คำ
พี่น้องเอ้ย กำลังอาบน้ำ ไปพาก่อนนะเร็ว
นั่นยังกี่แรง
แล้วจะกินไผ่สุสะ
พวกนี้กินอยู่
อยากกินตรงนี้แต่นอนเฮือนหลังนี้อันนี้เฮือนสุน่ะ เออพี่น้องเอ้ย ที่ว่าหลังนี่ได้ พอดีทางแหวเมื่อ เดี๋ยวพานางแหวหาหลาน
โอ้ยมาหน่อยก็ยังบ่นะ
อ๋อเมื่อหาไผก็บ่เห็น
อ้าวบ่ได้พาอีแม่ดิสะ
เขาก็ทันได้บ่
ตกตก
ถามอีแม่หอยแม่มันก็ลงผูกแขน อีตุ๊ก อีแขนกับผัวก็เมื่อบ้านมันปัง
อ้าว <laughs> มันดีใจหยานมาหาห้องกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
ลงจะไปเฮือน ดอง
เห็ดกินในพุ่นบ่แพท
อืม
อันนั้นใช่ไม่ใช่พ่อใหญ่ใช่บ่
อืม
คือมาแต่เฮือนดองก็ขึ้นเฮือนอีเจียวมาที่อีเจียวก็มาเฮือนลุงแตก
เฮาน่ะเข้าใจผิดว่าเฮือนเขาหลังนั่นได้พี่น้องเอ้ยแต่จริงเฮือนหลังนี้สูงๆนี่ อันนั้นเฮือนพ่อใหญ่เขา
สามงาน
ลงมาเด้อลงมาเด้อมากินขนมเด้อท่าน
ทำงานผม
อืม ดองอีตู
พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ดีใจป่ะ ใส่เสื้อผ้าก่อน มากินขนมยาแล้ว
แล้วก็มาเฮือนอีจอย แล้วก็เขามาอัน เฮือนลุงแตด
สามงานมาเลย และ
มื้ออื่นมื้อฮื้อ
มาหนึ่งอีก ห้องที่17 18อีก
อืม
ประมาณ20ปลายพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยแบบว่าสิเบิดงานหั้นนะ
เพิ่นเอาลงมือได้จ้ะ
ยัง
เวลาสิ้นเดือนพุ่นแล้วบ่
เอาโควิดมันระบาดสิไปได้จังได
อ๋อ
ระบาดดีแล้ว
เอารอบสามพุ่นน่ะ ไปมาเบิ่งข่าว เนาะพี่น้องเนาะโควิดระบาดยังจะมาให้เจ้าลงไปพอดีเรา
อืม
เอ้า เอ้าแกลูกแกหลานพญานอกพญาแง่งกันนะกันนะ
ไปทางไหนเนาะบัด
น้องจักแลน
มันอย่าเอาเมื่อไปหาเอาปืนไปหายิงเด้อช่วงนี้เด้อ
ไปแล้ว
พี่น้องเอ้ย
มันยังบ่
เม่นกันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อฝนตกทางใดเนี่ยอากาศเย็นเย็นเนี่ยนะ
แล้วตัวกันปล่อยนะ
โอ้
ควรไปแย่ง
มาพี่น้องเนาะ
แรง
ยังไงก็ไม่กูกินเดี๋ยวก็สู้แม่ขนุนนะ
เอาห้าก็ไปซื้อว่าโคม เกินไม่ไง
เฮือนใหม่มันก็บ่ค่อยฮ้อนแล้วนี่เนาะ
เพราะอันนั้นแล้วคือนี่นะไฟดับอยู่เบิดคืน
มันใส่เฮือนผู้บ่าวเก่าเฮือนหลังใดปะ เมีย <laughs> ว่าหยอกซื้อหรือพี่น้องเนาะ
ว่าคนใด
มาลงมาทำไมเฮ้ย
จะแม่นสูงเนาะ ลงมาเถิดย่านั่งถ่ายนี่
แม่คำเลยลูก
เมื่อวานนี้เฮานอนวานนี้ คือดีแล้วเฮาไปสอบไว้ไป
มะม่วงอ่องหลองนั่นก็มันสุกแล้วเอาไปให้กินแล้วแพ้เด้อมะม่วงสุกบ่
โอ้ยตกโอ้ย
เก็บเบี้ยไหนให้โตชื่อฝากก็ได้
อะยืย ใส่ส่งแล้วนะ เอาหำ
นี่ยังบ่คือบ่ใส่สุกบ่คือลงมา โอ้ที่หน้าแม่อีก
ใส่ส่งกันแล้วใส่ส่งกันแล้ว
โอ้ โอ้
ใส่ส่งกันแล้วลูกคนเก่งแล้ว
ไปเติมกัน
มันดีใจพี่น้องเอ้ย นางดีใจพี่น้องเอ้ย
กินนมกินนมกินนม
ใส่นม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 ใส่นมยานะ ฮะ นี่ยังกินข้าวแรงสู
ซิ
ฮะ
ซิ ดาซิ
ไปได้ซีนมาใส่นะ
อันนั้นไม่เถาอัน ใหญ่อันไม่เถาเสี่ยวมาให้
ตุจ้าดูค่ะตุจ้าก่อน
อาจจะไปดีป้าลุงก่อน
สบายดีป่าลุงก่อน
สบายดีป้าลุงก่อนลูก
ตุจ้าก่อน
สบายดีป้าลุง
เออตุจ้าข้างเดียบ่อนแม่มึงสอนบ่อนน่ะนะ โอ้ย
ยังแรงจะลบเพิ่มมันก็นอนอยู่แล้วแย่งเอา
มันสิออกอยู่บ่เหมือนแมงขนุนนะ พี่น้องเอ้ย หลานชายดีใจแฮงเนาะ
ยืมก่อน
หย่ามาหา ปะเมื่อกับหย่าปะ เมื่อบ่ เมื่อบ่ แทน น้องแทน นี่ลุกขึ้น คุบกบคุบกบ
ปั้นให้แน่ปั้นให้แน่ น้ำแค้นน่ะ
เอาไหมไหม
ตุจ้าก่อนตุจ้าก่อน
เอาเก็บแกงออกนะเอาเก็บแกงออก
ตุจ้าก่อน
หมดจังบ่ตึก
ถ้าเราบ้านแหละ เราไปหาหลอกกรุงเทพมันก็
เบิดแล้วบ่เบบ่เบ ไปนะบัดมืออีกโอ้ย
นี่นี่นี่หมูแดงไผ่นี่โอ้ยนี่นี่ ยับลูกยับยับยับ
อย่ามองมาหมดสกัดขา มันก็บ่ค่อยฮ้อนแต่ว่าทอนใหม่เนาะ มาขนมยาแล้ว
ความมานะเบิก
ปลาเมื่อปะ
อย่างงัวเขามา
ปะ มาหายาติ้งปะ
ได้คนไปไก่งัวได้
หายาติ้งปะ แล้วไหน
ไปเบิ่งแล้วเต็มเลยเดิน
มันจะงัวเขา หืมไรงัวบ่ ปะปามาหายาติ้งเร็ว
อย่าเล่นลูกอย่าเล่นเลยอาบน้ำแล้วเลย
สอมาไก่ตีพองบ่ ปะปะมือหายาปะ
ใครหลอกใครมันจะได้
หายาติ้งเด้อ หืม
แล้วเจ๊นะผูกนะใช่นะ
โอ้ยอยู่ในบักลีโอ้ย
สงสัยฝนตกบอนอื่นแล้วในดำเว้ย ลมมาแล้วพี่น้องเอ้ย
หลายว่ากันเมื่อมันตก
โอ้ย มาขันนี้แล้วมันมีคำว่าย่านตกพี่น้องเอ้ย
นะ แช่เบิดเมื่อ
แส่อยู่เบิดมือ
เน่าอยู่เบิดเมื่อ
น่ะสายแส่สายเอือบ
เพราะ
เจ๊ดำบอก เขาแก่ไปซะเจไปน้ำแม่ตลอดพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งหมักบาน
เน่าอยู่เบิดเมื่อ
เจมันล่าอีกทีมงานซุมเฮา มวนไงง่องมานี่ไม่ได้ซ้อกับอะไรเลย
จะลงจะอยู่กับกี่ดอกเขาติ
กับ บ่ กับเมื่อจำประเด็กแล้วมัน <laughs> อีเมียละว่าแล้วแหละแบ่มึงไปอะไรเด้ออีดำเอ้ย เจ๊ดำอย่าขายเด้อแบ่นะไผสิมาซื้อเด้พี่น้องเอ้ย เอาไว้ขู่ใจเธอ
บ่ขายดอกพี่น้องเอ้ยภาษีขายมันเด้
ไว้จูงขึ้นจูงลงอ่ะล่ะ ขู่ใจนางเนาะ บ่เห็นนางมันยังห้องหาแอ้ว่าซั่น
โอ้ยจังสกะมาโอ้ยโอ้
หมุดมายังน่ะ
ย
ไปได้ยาสิเมื่อละเด้อ
ไปกับบาทเดียวนั่นสิ
มะม่วงเอิกหลองนี่มันสุกแล้วมันแซ่บได้
หากมันหากระเข่าแกน
อ๋อ
จนเรื่องแล้ว
บ่
มันก็สุก
สุกกับทันงัวดอกเขามันล่นนะงัวซะแตกเบิดล่ะ
โอ้ย
ไปเบิ่งงัวหลอดนอนเต็ม
แล้วเบิ่งไอ้ตะกี้นะซุมเฮาซื้อนำเขาปลาพ่องไอ้ลิ้นนะมะม่วงอันนี้ หมูเอิกหลอง
อันนี้เจ้าม่วงนี่อ่ะ
มันสิหอมๆเวลามันสุกนะ อันนี้มันเป็นมะม่วงซอบ่ ต้นน่ะ
แล้วก็กล่องนั่น
หืมเอิกหลองน้อยบ่
สิป้างได้เฮ้ย
แต่ลงเจ้ดำงามขึ้นบ่
เอากับไข่ได้เฮ้ย กับแป้งมันขงามหรอวะ
ตกได้ลูกหล่ะ
มาเจ้าลาน
มาตั้งแต่เบิ่งเตะบานเฮ้ย
ก็เลยแวะไปเบิ่ง
ก็เลยแวะลาน
ก็จะเหลียวลานไปเบิ่งเตะบาน
โอ้ยมันแดด
แว่โอ้ย จะเอาลานตามชาแล้วเบิ่งมีแต่เปียกก็เปียก
พอดีแล้วก็สาดน้ำสลาม อันนั้นอูน้องแทนนอนเนาะ พี่น้องจ้ามาฮอดนี่ก็ลาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน เฮงๆรวยๆเนาะปีใหม่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดีไปแล้วจ้า